I was busy thinking.
วิธีลงทะเบียนค่าโทรฟรี 100 นาทีสำหรับมือถือทุกเครือข่ายนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากประชาชาติธุรกิจนะครับ ข่าวของวันที่ 21 นะครับข่าวเมื่อลงเมื่อประมาณตอนบ่าย 2กับเกือบบ่าย 3นะครับเขาบอกว่า เปิดวิธีลงทะเบียนนะครับรับสิทธิ์ค่าโทรฟรี 100 นาที ซึ่งสามารถรับสิทธิ์ได้กับ 5 เครือข่ายที่ใช้บริการได้แก่ AIS True Move DTAC TOT และกสท.โทรคมนาคม CAT นะครับ การรับสิทธิ์ดังกล่าวนะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านมือถือได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 พฤษภานะครับเดือนหน้านะครับ ซึ่งสามารถสมัครผ่านโทรศัพท์มือถือได้ทันทีโดยไม่ต้องเปิดซิมใหม่นะครับเฮ้ยโครงการดีๆมาอีกแล้วนะครับ วิธีลงทะเบียนรับค่าโทรฟรีนะครับก็คือกด ดอกจัน170ดอกจันตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชน13หลักที่ใช้ลงทะเบียนซิมนะครับตามด้วยเครื่องหมาย สี่เหลี่ยม ตัวอย่างเช่น ดอกจัน170ดอกจัน111111111แล้วก็สี่เหลี่ยม ก็แค่นี้ไงแล้วไอ้เลขศูนย์นี่มายังไงเนี่ย อันนี้มายังไงครับเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน รอสักครู่ระบบจะส่ง SMS ยืนยันสิทธิ์เมื่อได้รับ แล้วจะสามารถเริ่มใช้งานได้45วันนะครับใช้ได้45วันนะครับเงื่อนไข รับสิทธิ์ต้องเป็นซิมที่ใช้นะครับในนามของบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยนะครับ จำกัด1สิทธิ์ต่อ1ค่ายเช่นถ้าเรามีมือถือทั้ง3ค่ายนะครับ เราก็จะได้ทั้ง3เบอร์นะครับสมมุติเรามีเบอร์ True เบอร์ AIS เบอร์ DTAC เราได้ทุกเบอร์เลยนะครับ มันให้แค่จำกัดคือ True ก็คือได้ True เดียวครับถ้าสมมุติมี2 True จะได้เบอร์ True เดียวนะครับ ก่อนหน้านี้กสทช.ได้เปิดโครงการเพิ่มเน็ต10 กิก ซึ่งจะสิ้นสุดการกดขอรับสิทธิ์วันที่30 เมษายนนะครับสิ้นเดือนนี้และพบว่า ผู้ใช้บริการในระบบเติมเงินนะครับย้ำว่าเติมเงินเป็นกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับ ยังใช้งานด้านการโทรศัพท์เสียงผ่าน เครือข่ายมากกว่าโทรผ่านแอปอ๋อ แสดงว่านิยมโทรแบบ โทรปกตินะครับ มากกว่าที่จะโทรผ่านไลน์นะครับอ๋อจึงเป็นที่มาของโครงการนี้กสทช.คาดว่าจะมีผู้ใช้สิทธิ์ในโครงการนี้รวมกว่า50ล้านเลขหมายและเป็นโครงการที่ภาคเอกชนพร้อมใจกันแบ่งเบาภาระประชาชนโดยที่กสทช.และรัฐบาลไม่ได้ใช้เงินอุดหนุนให้กับเครือข่ายมือถือแต่อย่างใดอ๋อเงินรัฐบาลประมาณนั้นไม่ได้เอี่ยวกับมือถือนะครับเครือข่าย โอเคสรุปนะครับ วันที่1นะครับ เดือนหน้านะครับ 1-15 พฤษภานะครับ เข้าไปกดใช้สิทธิ์ได้ที่นี่ดอกจันนะครับ 170 ดอกจันแล้วก็ตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะครับ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมนะครับ ไม่ได้บอกว่ากดโทรออกหรือเปล่านะ น่าจะแค่สี่เหลี่ยมนะครับ โอเคนะครับ ไปลองดูนะครับ เดือนหน้านะครับ ไปกดใช้สิทธิ์กันได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้จ้ะสวัสดีครับ